เราคือผู้ออกแบบชีวิต เราลิขิตชีวิตเราเอง ไม่ใช่พรหมหรือฟ้าหรือใคร อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการผู้ออกแบบชีวิตชีวิตของเราทุกคนคุณสามารถออกแบบเองได้จะเป็นเช่นไรทั้งในชาติปัจจุบันและในชาติต่อๆไป คุณสามารถออกแบบเองได้ด้วยตัวของคุณเองนะครับ วันนี้คุณกันนิกาอยู่ศรีและผมวีระสุภะดำเนินรายการครับ
ค่ะทุกท่านจะได้มาร่วมเปิดบันทึกประวัติศาสตร์หน้าสำคัญของบุคคลสำคัญคนจริงนะคะที่สร้างบารมีเอาชีวิตเป็นเดิมพันค่ะซึ่งในแต่ละสัปดาห์เราก็ได้เรียนเชิญแขกวิทยากรนะคะหลากหลายอาชีพมาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวการสร้างบารมีเพื่อให้ทุกท่านนั้นได้เติมเต็มกำลังใจในการทำหน้าที่ในทุกๆวันนะคะและวันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะและคุณเมื่อฟังแล้วเอาไปออกแบบชีวิตนะคะเพราะว่าคุณคือสถาปนิกผู้ออกแบบชีวิตตัวจริงค่ะ
ครับวันนี้รายการของเราก็ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์นะครับ ซึ่งขยายงานพระพุทธศาสนาอยู่ในจังหวัดชัยนาทครับและท่านก็ยังเป็นผู้ช่วยคุณครูไม่ใหญ่นะครับ เทศสอนอยู่ในโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาด้วยนะครับ เรื่องราวของท่านจะเป็นอย่างไรนะครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับ พบกับพระปลัดเสกสรร อตถโมครับนมัสการครับ
นมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะก็เรียนเรียนถามก่อนเลยนะคะในฐานะที่หลวงพี่ค่ะก็เป็นที่รู้จักนะคะในปัจจุบันนี้อยากเล่าเอ่ออยากให้เล่าเรื่องราวก่อนที่จะมาสร้างบารมีในวัดพระธรรมกายนะคะเริ่มต้นยังไงคะ
จ้ะก็ก่อนที่จะมาสร้างบารมีในวัดธรรมกายก็ ตอนเด็กๆก็อยู่ที่บ้านบ้านเกิดอยู่จังหวัดชุมพร
ครับ
นะแล้วก็ อยู่ตอนเด็กๆเนี่ยจะคุ้นเคยกับวัด นะเพราะว่าตอนโยมพ่อโยมแม่เนี่ยเป็นครู
ค่ะ
นะแล้วก็ตอนอายุยังเข้าโรงเรียนไม่ได้นะก็ไปฝากโยมตาโยมยายเลี้ยง
ครับ
นะโยมตาโยมยายโยมตาก็ชอบไปนั่งกรรมฐาน นะก็จะไปวัดทุกวันพระนะก็ทุกเย็นด้วยนะก็จะพาไปนะส่วนโยมยายนี่ก็ไปวัดเหมือนกันแต่วัดใกล้บ้านนะเราก็บางครั้งไปวัดที่โยมตาไปนั่งกรรมฐานบางครั้งก็ไปวัดที่โยมยายวัดใกล้บ้านนะก็จะคุ้นเคยเห็นพระอย่างนั้นนะก็รู้สึกว่าชอบพุทธศาสนาแต่มันก็มีช่วงชีวิตช่วงหนึ่งที่พอโตขึ้นมันต้องไปเรียนหนังสือก็เรียนมัธยมที่โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย
อืม ค่ะ
จากนั้นจาก
อ๋อ
จังหวัดชุมพรก็ไปอยู่หาดใหญ่ไปอยู่จังหวัดสงขลา
ค่ะ
ครับ
ช่วงนั้นนี่คือชีวิตในมิติพุทธศาสนานี่หายไปเลยคือไปเรียนแล้วก็เล่นกีฬานู่นนี่นั่นทุกอย่างก็คือพุทธศาสนานี่ เหมือนกับไม่ได้อยู่ในอารมณ์ของของโหมดเหมือน
วัยรุ่น
อาช่วงนั้น
เหมือนวัยรุ่นทั่วไป
<chuckles>
ค่ะ
ใช่แล้วก็แต่ก็จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะตัวเองเนี่ย ศึกษาพระพุทธศาสนามามากนะแล้วมีครั้งหนึ่งตอนสมัยมมสี่ขึ้นมสี่เนี่ยมีความคิดว่าเอ๊ะทำไมเราต้องเป็นชาวพุทธคิดอย่างนั้นเลยนะแล้วก็เอ๊ะแล้วทำไมเราต้องนับถือศาสนาอะไร
อ๋อ
ก็ไปหาหนังสือของอิสลามมาอ่าน
ค่ะ
อยู่ใต้นะเพราะมา
ค่ะ
ครับ
หาหาง่ายหน่อยอ๋ออิสลามเขามีหลักแบบนี้นะชื่อพระอัลเลาะห์อะไรนะพระอัลเลาะห์ซุบฮานะตูวะตะอาลานี่ยังจำได้นะ
อา
ไปหาหนังสือคริสต์มาอ่าน
ค่ะ
แต่ไม่อ่านหนังสือพุทธ
อ๋อ
ก็คิดว่าตัวเองนี่ศึกษาพุทธมา
รู้แล้ว
รู้มาเยอะแล้ว
เยอะแล้ว
อืม
อ่า
ใช่แล้วก็ไปเจอหนังสือคริสต์เล่มหนึ่งที่เขาบอกว่าการทำความดีการให้ความรักการเสียสละเป็นหน้าที่ที่คริสตชนต้องทำก็เลยไปโบสถ์คริสต์เองเลย
ค่ะ อ๋
อืม
เออไปโบสถ์คริสต์เองเลยอยู่โบสถ์อยู่โบสถ์คริสต์มาประมาณสักสอง
อ
สองปีนะพอจบมจบมหกปุ๊บก็
อ๋อ
เรียนไปเรียนนิติที่รามคำแหง
ค่ะ
ได้สองปีแต่ว่าพอกลับบ้านไปปุ๊บคือ ก็บอกนะเออตอนนี้อยากนับถือคริสต์โยมพ่อโยมแม่ไม่ว่าอะไรแต่ตาให้พระไป จะมีพระที่โยมตาถอดจากคอให้อะเขาขอกันนะ
อ๋อ อ๋อ
<laughs>
เราก็เลยตกลงเราจะเป็นคริสต์หรือเป็นพุทธดีวะเออแล้วพอมาอยู่รามเนี่ยก็คือก็ด้วยไม่รู้ด้วยอะไรนะก็ชอบที่จะสวดมนต์
ครับ
อืม
ก็ชอบที่จะสวดมนต์แต่กินเหล้านะ
อ๋อ
คือเป็นเป็นตอนนั้นเราก็ไม่คิดว่าเออเราเป็นคนไม่ดีหรืออะไรนะ
ค่ะ
มีน้ำใจอะไรทุกอย่างเออศีลห้าไม่ขาดไม่ผิดหรอกไม่ผิดข้อเดียวข้อดื่มเหล้า
ค่ะ อา
ก็กินเหล้ากับเพื่อน
ครับ
อ๋อ
เออสนุกสนานไปแต่กินกินอยู่เนี่ยก็ต้องไปสวดมนต์นะ
อ๋อ
อืม
เออกินเลยไปสวดมนต์
กลุ่มเสร็จนี่ไปเลย
สวดมนต์หมายถึงว่าชมรมพุทธหรือว่าไงฮะ
ไม่ไม่ไม่ก็คือคือเราก็สวดตามบทสวดที่อย่างชินบัญชร
อ๋อ
เออ
ยอพระกันพระไตรปิฎกบทสวดที่แบบชาวบ้านเขา
หมายถึงก่อนนอนอะไรเงี้ยนะครับ
ฮิต
ใช่สวดก่อนนอนสวดอะไรนะครับชอบนั่งสมาธิเพราะว่า
ก็สวดมนต์ เพราะถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก
ใช่เพราะว่านั่งสมาธิเมื่อก่อนวัดที่ไปนั่งเขาจะนั่งกรรมฐานมูลกรรมฐานเกสาโลมานะขาทันตาตาโจเงี้ย
อืม
ครับ
ตาก็พานั่งตลอดก็นั่งแบบนั้นแหละ นะขนาดเมาเมายังต้องมานั่งเงี้ย
<chuckles>
นะเป็นอย่างเงี้ยทีนี้คือพอ พอถึง ช่วงที่อยู่ปีสอง
ครับ
นะใกล้จะ ปิดเทอมตอนปิดเทอมปีสองอ่ะก็มี ตอนนั้นมีค่ายอาสาที่บอกว่าเออจะไปสร้างโรงเรียนที่แม่ฮ่องสอน
ครับ
ก็เลยรู้สึกเอ้ยเออ อยากจะไปสร้างโรงเรียนให้เด็กๆนะแต่ว่าตอนนั้นไปตั้งหลายวันนะสิบกว่าวันแต่ว่ามีพี่คนหนึ่งชื่อพี่ก๊อฟ นะพี่ชื่อพี่ก๊อฟเนี่ยเขาก็มาชวนบอก น้องเอาคนไปไปไปช่วยพี่เอาคนไปเอาข้อสอบไปเอาคนกลับมาข้อสอบกลับมาได้ตรงเวลาไปช่วยพี่นะ
อา
เราก็เออดีเหมือนกันนะถ้าเอาคนไปข้อสอบไปเออเราได้ทำเองว่ะนี่ไปค่ายอาสานี่น่าจะต้องไปช่วยเขาทำก่อน
อ๋อ อ๋
อ๋
อะไรอย่างเงี้ยนะมันคิดอย่างเงี้ยนะ
อ
อ
พี่เขาก็เลยอ่ะมาน้องต้องต้องมาอบรมก่อนนะก็ไม่ได้รู้หรอกว่าเป็นวัดพระ
คืออะไร
ต้องอบรมอะไร
ธรรมกายอบรมอะไรรู้แค่ว่าอ่ะก็มาปุ๊บเขาบอกมาเป็น supervisor
นี่
supervisor เนี่ยยังอะไรงงๆอยู่เลยนะมันคืออะไรว่า supervisor เนี่ย
อืม
ครับ
<laughs> นะก็มาก็มาแล้วก็มาอบรมตอนมาอบรมเนี่ยพอเราก็ได้ยินข่าวเกี่ยววัดพระธรรมกายเนี่ยคือได้ยินแค่แค่ข่าวคำว่าวัดเนี่ยไม่ดี
อ๋
อื
แค่นั้นนะนะคือในความรู้สึกอะแต่ว่า
ม ครับ
ค่ะ
ไม่ได้ศึกษารายละเอียดว่าเป็นยังไงแต่รู้ว่าไม่ดีแต่มามาปุ๊บอ๋อมาวัดวัดพระธรรมกายเหรอพอมาเสร็จก็มาถึงสภาจ่านะที่มาอบรมมามาเสร็จปุ๊บโอ้โหประทับใจนะ
อืม
มาโอ้โหรองเท้าเรียงเรียบร้อยมากเลยแล้วแบบเจอพี่ที่เข้ามาต้อนรับน้องอนุโมทนาค่ะทำมือแล้วก็อนุโมทนาเป็นภาษาที่แบบเฮ้ยทำไมเราไม่เคยได้ยินที่อื่นเลยวะเออ
ค่ะ
อืม
ดีเหมือนกันนะมันเย็นดีแล้วก็รู้สึกเออรู้สึกว่าดีแล้วก็หลวงพ่อวันนั้นเป็นโชคดีที่หลวงพ่อตะท่านเมตตามาลงเทศ
อา อ๋อ ค่ะ
ครับ
ก็นั่งฟังหลวงพ่อเทศก็ไม่รู้หรอกว่าหลวงพ่อเป็นรองเจ้าวาดเป็นอะไรก็ฟังโอ้แต่หลวงพ่อเทศดีมาก
ค่ะ
นะก็รู้สึกว่าโอ้เออจริงวัดเขาก็สอนดีนะ
อ๋
อา
อะไรเงี้ยนะก็ก็ฟังเงี้ยทีนี้ก็ไปทำหน้าที่เป็น
อ
supervisor ตอนนั้นไปเนี่ยไปไปที่ชัยภูมิ
ครับ
ก็ไปค้างบ้านแม่คำล่าแหละ
อ๋อ อ๋
โอ้
เออบ้านแม่
โฮ
อ
คำล่าไม่รู้จำได้วะ เออก็ไปจัดสอบเรียบร้อยแล้วก็เอากลับมาที่กลับมาที่ชวสเอาข้อสอบเอาของกลับมาส่ง
<laughs> ครับ
พอมาส่งเสร็จปุ๊บมีพี่
อืม
คือต้องรอตอนนั้นมานี่ยังเรียกว่าวัยรุ่นนะแล้วก็เป็นสไตล์เด็กรามหน่อยแล้วก็พวกใส่ใจสังคมนิดหน่อยมาแบบผมยาวเลยปะบ่า
ค่ะ อืม
ใส่ใจสังคม
เออแล้วก็แบบอะไรอะเสื้อแบบเคยเห็นลายสกรีนที่มันอะไรอะประชาธิปไตย
<chuckles>
อา
อะไรเงี้ย อะไรเงี้ยนะแนวนั้นนะนุ่งกางเกงเลอะเออแล้ว
กางเกงเล
อ๋อ
แล้วก็เสร็จปุ๊บก็ส่งข้อสอบอะไรเสร็จมัน รอเวลายังไม่ได้ยังไม่กลับ
<laughs> ครับ
เออก็ไปช่วยพี่เขาจัดเขาจะต้องจัดยางลบจัดใบมีดจัดดินสอจัดของก็ไปช่วยเขาจัดก็ไปจัดเสร็จแล้วก็เอา ตอนนั้นจัดใบมีดอะแล้วกล่องใบมีดที่จัดเนี่ยไปให้พี่พี่เสร็จแล้วพี่ก็บอกโอ้น้องอนุโมทนาบุญมากเลยนะคะ แต่มันจะดีมากกว่านี้นะคะน้องมันจะใจละเอียดมากกว่านี้นะน้องเรียงสีพี่ด้วยนะเออเออต้องเรียงสีด้วยเหรอ
<laughs> เออ
อ่าก็มาเรียงสีเรียงสีเสร็จปุ๊บเอาไปให้พี่น้อง อนุโมทนาบุญนะคะ ใจจะละเอียดมากกว่านี้นะคะน้องดูนะคะมันมีสีฟ้าอ่อนฟ้าแก่เรียงเงี้ย
โอ้โฮ
โอ้โหเราก็เรียงนะแล้วรู้สึกว่าเออว่าวัดดีเขา มัน มันรู้สึกเป็นภาษาที่เราไม่เคยได้ยินอะ
อ๋
นะอย่างเงี้ยก็เลยทีนี้ก็เลยมีค่ายค่ายเนี่ยเขาแนะนำต่อจากเป็น
อ
supervisor เนี่ยบอกเออถ้าเกิดว่าอยากมาอบรมเนี่ยอีก สิบวันก็ให้สมัครค่ายนี้แล้วก็ดูเขาก็เอามาโปรโมทนะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ดูเอ๊ะตอนนั้นเนี่ยอยากจะอบรมมันมีสองหลักสูตรในในคอร์สเนี่ยสิบวันเนี่ย
ครับ
มันมีอยู่สองเรื่องที่ดูแล้วแหมโดนใจเออน่าอบรมนะคือหนึ่งการพูดแบบการทูต
ครับ
อ๋อ
สองการบริหารจัดการ
ค่ะ
อา
อ่าแล้วเออก็ดีนะ ก็เข้าอบรมเนี่ยสิบวันแต่พออบรมจริงปุ๊บไอ้สองคอร์สเนี่ยวิทยากรไม่มา
อา ค่ะ <laughs>
<laughs> ที่เหลือก็เป็นไงนั่งสมาธินั่งสมาธิกับฟังธรรม
นั่งสมาธิล้วน
เพลินเลย
นะเพลินเลยเจ็ดวันเจ็ดวันนั่งสมาธิฟังธรรมแล้วสามวันสุดท้ายค่อยไปอบรม
<chuckles> ค่ะ
เกี่ยวกับ supervisor
เป็นเออเหมือนกับเอาประสบการณ์ไปใช้ไปอบรมน้องๆอบรมเด็กนักเรียนตอนนั้นก็ไปอบรมที่ศูนย์อบรมเยาวชนโคราชนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
คืออบรมตอนที่ตอนที่ อยู่ในค่ายเนี่ยก็อยู่ที่ หมู่บ้านปฏิบัติธรรมตอนนั้นน่ะนะเป็นหมู่บ้านปฏิบัติธรรมอยู่
ครับ
ก็อบรมเสร็จทีนี้พออบรมตรงนั้นเสร็จปุ๊บก็จะไป อบรมเยาวชนที่โคราชสามวันไปที่โคราชตอนนั้นในศูนย์อบรมเยาวชนโคราชยังเป็นป่ามันอยู่เลยนะห้องน้ำยังเป็นสังกะสีอยู่เลยอะ
ค่ะ
โอ้
แล้วรุ่นนั้นอะแต่ก็อบรมเรียบร้อยเสร็จก็พอหลังจากอบรมนั้นแหละ ก็หอก็มีไว้เก็บเสื้อผ้าเลย
ครับ
นะได้เด็กเด็กรามนี่ไม่ค่อยห่วงเรื่องเรียนอยู่แล้วแต่ว่าถึงเวลาใกล้สอบก็อ่านเอา
อืม อ๋อ
ใช่ไหมก็เลยอ่ะ พอกลางสัปดาห์กลางสัปดาห์นี่ต้องไปช่วยพระอาจารย์ท่านอบรมเด็กตอนนั้นนี่ท่านไปโอ้โหสุโขทัยยังไปเลย
โอ
ไป้
อืม
ตลอดทางอ่ะพอกลางสัปดาห์ท่านจะโทรโทรบอกอ้าวไปช่วย พระอาจารย์อบรมหน่อยแล้วพระอาจารย์ชื่อเล่นชื่อโจ้นะ
ครับ
ค่ะ
นี่จะเรียกโจ้ไปช่วยพระอาจารย์อบรมก็มีพี่โทรมาตามอ๋อได้ได้คือไม่ได้รักบุญนะตอนนั้นเพิ่งเข้าวัดยังไม่ได้เข้าใจบุญไม่เลยเลยแต่เกรงใจพระ
อ๋อ <chuckles>
ครับ
อ๋อ
เออเกรงใจพระก็เลยโอเคไปช่วยพระอาจารย์ ไปช่วยอบรมเด็กแล้วพอคราวหลังก็มาเป็นอาสาสมัครพออบรมเสร็จปุ๊บมันกลางสัปดาห์เนี่ยพอกลับปุ๊บวันเขาเข้าวัดวันศุกร์
ครับ
นะวัดวันศุกร์ก็เลยมาเป็นอาสาสมัครตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราบอกว่าอาสาสมัครอะไรเราเห็นเขาช่วยกันเช็ดเสื่อเราก็ไปช่วยเขาเช็ดเสื่อไปช่วยเช็ดเสื่อเห็นเขามีไปจัดหนังสือที่แผนกธรรมปัญญาเช็ดเสื่อนี่อยู่บนสถานนะ
ค่ะ ค่ะ
ไปจัดหนังสือที่แผนกธรรมปัญญาก็ไปจัด
ครับ ก็ไปกับเขา
ไปกับเขาเพราะว่าเพื่อนในค่ายอบรมมาก็คืออยู่ทั้งหลายแผนกไง
<laughs> ครับ
คนนู้นก็ชวนคนนี้ก็ชวนไปแล้วก็ไปแล้วก็ไปแผนกมัคคุเทศก์ไป
โอ้
อ๋อ
กองปฏิสันถานไปนู่นไปนี่ไปหมดจนสุดท้ายเขาถามน้องตกลงจะอยู่แผนกไหนเนี่ย อ้าวเราก็
<chuckles> ไปถูกแผนก
อ้าวต้องมีแผนกเหรอ
เหมือนไปฝึกงาน
เอ
<chuckles>
แต่ละแผนก
อเนี่ยต้องมีแผนกเหรอต้องมีอะไรเหรออ๋อก็เลยคุ้นเคยกับพี่อยู่คนหนึ่งชื่อพี่บอลเนี่ยเหมือนเป็นกัลยาณมิตรนะ
<coughs>
ครับ
ที่ประคับประคองในการสร้างบารมีอาสาสมัครและสุดท้ายก็บวชด้วยกันนะพี่บอลเนี่ย
อา
อืม
นะก็บวชด้วยกันแต่ว่าพี่บอลสึกซะก่อนพอ
ครับ
อ๋อ
จบโครงการพี่บอลสึกบอกเดี๋ยวจะกลับมาบวช
อ๋
นะให้เราอยู่
อ
อืม
ต่อไปก่อนตอนนี้พี่บอลยังไม่กลับมาบวชเลย
<chuckles>
สิบเจ็ดปีแล้ว
สิบเจ็ดปี
อยู่
เดี๋ยวต้องทวงหน่อยแล้วเจอแล้วก็ทวงหน่อยตอนนี้เป็นเสี่ยแล้วดูหุ่น
โอ้
อ๋
อ้วน
ครับ
อ
อย่างเงี้ยนะก็ได้มาสร้างบารมีก็อย่างนี้แหละก็มาเป็นอาสาสมัครแล้วก็มา
ค่ะ
บวชในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะก็บวชเป็นธรรมทายาทภาคฤดูร้อน
อืม
ครับ
นะนี่คือวัดเข้าวัด
อื
อ่าแล้วพอมาบวชแล้วเป็นยังไงฮะชีวิต
ม
พอบวช
ดำเนินไปยังไงบ้างครับ
พอบวชเนี่ยก็คือตอนนั้น ถ้าย้อนกลับไปนี่มีความสุขมากเลยนะช่วงธรรมทายาทเนี่ยคือมันเป็นชีวิตที่ไม่ต้องอะไรเลย
ครับ
หมายความว่าไม่ต้องอะไรเลยคือไม่ต้องคิดเรื่องอื่นเลยคือตั้งใจเข้ามาปุ๊บก็อ่ะถือว่า เช้าตื่นสวดมนต์ทำวัดนั่งสมาธิแล้วก็ฉันฉันเสร็จก็
นั่งสมาธิต่อ
มา ทำกิจวัตรกิจกรรมหน่อยสวดมนต์ทำวัดนั่งสมาธิแล้วก็ฉันเพลฉันเพลเสร็จบ่ายก็
อืม
นั่งสมาธิฟังธรรม
ค่ะ
เย็นก็ ส่งน้ำอะไรเสร็จเข้าอนุบาลฝันในฝันช่วงนั้นเป็นฝันในฝันใหม่ๆที่
ค่ะ
ครับ
ได้เข้านะไปนั่งฟัง
ครับ
โอ้ก็เป็นชีวิตที่แบบรู้สึกได้ฟังธรรมได้นั่งสมาธิได้ฟังธรรมได้นั่งสมาธิแล้วรู้สึกว่าเออค่อยๆเข้าใจ เข้าใจธรรมะมากขึ้นตอนที่มาบวชนะแต่ว่าเออเล่าย้อนไปนิดนึงตอนวันบวชนะ
วันบวช
วันบวชเนี่ยก็คือตอนวันที่โยมพ่อโยมแม่มาเนี่ยไม่ร้องนะ มาร้องตอนวันซ้อมบวช
อ๋อ
เออ
อ๋อ ปลื้ม
วัดเรานี่จะมีพิธีกรรมบวชที่การบวชที่วันขอขมามอบพระไตรเนี่ยเหมือนเป็นไฮไลท์นะ
ครับ ครับ
ค่ะ
อ่าคือจะสวย สวยงามมากนะคือแล้วก็
เป็นระเบียบ
เป็นระเบียบแล้วก็คือหมายว่าเกิดบุญเกิดกุศลเต็มที่อ่ะแล้วทีนี้
ครับ
ระหว่างเดินอยู่ในโบสถ์เป็นแถวกำลังซ้อมอ่ะเป็นแถวนะตอนนั้นแปลต้องแปลแถวลงจากโบสถ์เนี่ยน้ำตาไหลแบบโหอินโอ้โหจะได้บวชให้โยมทอดแทนคุณโยมพ่อโยมแม่นึกถึงโยมตึงแต่ว่าพอวันบวชเนี่ย ไม่ร้องแต่พอบวชเสร็จปุ๊บมานั่งโยมพ่อโยมแม่มารอโยมพ่อโยมแม่ไม่ได้เข้าวัดนะ
อ๋อ
โยมพ่อโยมแม่ไม่ได้เข้าวัด
อืม
แต่มา มาร่วมงานในวันบวช
อ่าวันวันบวชท่านมา
ครับ
มาเสร็จก็ ก็ ก่อนบวชเนี่ยของเราจะฝึกนาน ฝึกให้รักษาศีลแปดมาแล้วตั้งหลายวันนะก็เลยฟังธรรมมาตั้งหลายวันก็เลยเข้าใจธรรมะพอสมควรแล้วก็เลยบอกโยมพ่อโยมแม่ว่าโยมพ่อโยมแม่พระเนี่ยเป็นพระบวชใหม่นะ
ครับ
คุณวิเศษอะไรก็ไม่มีนะแล้วก็แต่ว่าจะตั้งใจรักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเนี่ย ให้ดีที่สุดเลยเอาบุญให้โยมพ่อโยมแม่นะโยมพ่อโยมแม่ฟังให้เลยโหน้ำตาท่านไหล
โอ้โฮ
ด้วยความปลื้มใจนะพอไหลด้วยความปลื้มใจเสร็จปุ๊บ
ครับ
ท่านก็มาน้ำตาไหลอีกครั้งหนึ่งตอนวันที่เราไม่ลาสิกขา
<laughs>
<laughs> นะคือตอนนั้นปีสี่หกปีสี่หกเนี่ยพอกำลังสร้างอาคารหกสิบปี
ครับ
หลวงพ่ออยู่นะก็คือยังไม่เสร็จนะ
ครับ
ปีอาคารหกสิบปีก็คือกำลังสร้างอาคารหกสิบปีตอนนั้นก็ เชียร์กันอยู่ต่อว่าเออยังไงอยู่ส่งหลวงพ่อก่อนนะ
อา
เพราะตอนนั้นเราก็อยากจะเหมือนกับหลวงพ่อมีหลวงพ่อจะไปปลีกวิเวกไง
ครับ
แล้วก็อยากจะอยู่ส่งหลวงพ่ออย่างเงี้ยทีนี้ก็เหมือนกับเราก็ช่วยกันสร้างอาคารหกสิบปีว่าหลวงพ่อไม่ต้องไปไกล
อืม ค่ะ
นะให้หลวงพ่ออยู่กับเราเนี่ยก็อยากจะสร้างให้เสร็จนะก็เอออยู่ต่อปีนึงสร้างอาคารหกสิบปีก่อนแล้วก็เลยขอโยมพ่อโยมแม่ตอนโทรบอกตอนแรกเนี่ยท่านก็โอเค
อืม
นะตอนนั้นอยู่พนาวัดไง
ครับ
ค่ะ
ต้องขึ้นไปนั่งสมาธิพนาวัดแต่พอกลับมาแล้วปุ๊บอะ พอโอเคปุ๊บนะคือปกติที่วัดนี้เขาจะมีแยกห้องนะพอกลับมาเสร็จอะห้องที่เหมือนกับเคสยังไม่จบ คือห้องโยมพ่อโยมแม่ยังจะมาตามอยู่อยู่ห้องหนึ่ง
อ๋อ ยังอ๋อ
อีกชุดหนึ่งก็ไปทำกิจกรรมปลื้มใจผ่องใสไม่ต้องมาวุ่นวายใจตรงนี้ไง
อ๋อ
เออก็ไปอยู่จริงๆนี่ไปอยู่ชุดที่แบบ
<chuckles>
ใจผ่องใสแล้วเนี่ยจบเคสไปแล้วไงแต่พอถึงเวลาปุ๊บโยมพ่อโยมแม่มาตาม มาหาอาคารแจ่มจันทร์
อ๋อ
มาเสร็จปุ๊บก็เลยท่านก็บอกว่าเอออยากให้สึกก่อนคุยนะคุยพักหนึ่งคุยอยากให้สึกเพราะว่าตอนนั้นนะเรียนปีสองยังเรียนไม่จบ
ครับ ๆ
นะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขออยู่ต่อปีหนึ่งก่อน คุยจนกระทั่งโยมพ่อเนี่ยบอกว่า ในชีวิตอ่ะพ่อไม่เคยขออะไรเลยสึกให้พ่อได้ไหม
อื
คือมันเป็นเด็กดีนึกออกไหมตอนนี้นะ
มอืม <chuckles>
แล้วคือแบบว่าแบบเออมันไม่ได้เกเรไม่ได้อะไรไง
<chuckles>
ค่ะ
แล้วก็ท่านก็แบบเอออยากสึกให้ไปเรียนก่อนนู่นนี่นั่นน่ะนะเราก็บอกเออ
เออ
อยากจะปีนี้อยากจะบวชเอาบุญใหญ่สร้างอาคารหกสิบปีให้หลวงพ่อก่อน
ครับ
บอกท่านอย่างนั้นท่านบอกเขาอ้างทั้งนั้นเนี่ย
อ๋อ เออ
เป็นโยมก็สร้างได้เราก็เออจริงก็จริงๆอ้างนะ
อืม <laughs>
แต่ไม่รู้จะพูดยังไงไงแต่นึกในใจบอกถ้าสึกในโยมพ่อต้องบาปมาก เราต้องไม่สึก
อืมอืม
อืม
ถ้าสึกเนี่ยโยมพ่อจะกลายเป็นว่าตัดรอนการบวช
แต่หลัง
อื
ใช่ไหมตัดรอน
การบวช
ม
ชีวิตกับสมณะอะไรต่างๆเราก็ไม่สึกไม่สึกก็ใจแข็ง
อืม
ครับ
นะร้องเราโหร้องห่มร้องไห้กันทั้งพ่อแม่ลูก
อ
แต่ว่าไม่สึก
ื
<laughs> แล้วไม่สึกเสร็จอ่าพอไม่สึกท่านก็เห็นแล้วว่าเออคือท่านก็เป็นผู้ใหญ่นะท่านเป็นท่านเป็นผอนี่จริงอ่ะ
ม ค่ะ
เป็นครูด้วย
เป็นครูพ่อเป็นผอโรงเรียนแม่เป็นครู
เป็นผอ
ค่ะ
ท่านก็บอกเออโอเคพ่อก็อ่ะเอาแล้วจะสึกเมื่อไหร่ถ้าไม่สึกก็เลยบอกประมาณพฤษภาปีหน้า
ครับ
อ่าก็จบท่านก็กลับ
อ๋อ อ๋อ
บ้านไปเราก็อยู่ต่อปีหนึ่งช่วงที่อยู่ต่อปีหนึ่งเนี่ยโหปลื้มนะเป็นชีวิตที่รู้สึกแบบโอ้โหมัน
ปลอดกังวลเลย
เออมันปลอดกังวลแล้วมันก็คือเป็นชีวิตที่เราได้ศึกษาธรรมะ
อ๋อ
ครับ
มันเหมือนกับตอนนั้นก็ยี่สิบต้นต้นยี่สิบเอ็ด
ครับ
อ๋อ
ในยี่สิบเอ็ดที่เราคิดว่าเราได้ศึกษาพุทธศาสนาจริงๆเนี่ยจริงๆเราได้ยินคำสอนพระเจ้าน้อยมากเลยนะ
ค่ะ
เราไม่ได้ยินคำสอนพระเจ้าเนี่ยเต็มที่ในช่วงปีนั้นนะ
อืม
อ่าเพราะว่ามันคือเมื่อก่อนเราก็นึกว่าเราสวดมนต์ต้องไหว้พระนู่นนี่นั่นยังจริงๆเรายังไม่รู้เลยว่าตกลงพระเจ้าสอนอะไรพูดยังไงอะไรยังไงแต่ว่าเราได้ศึกษาตอนนั้น
อืม อืม ค่ะ
ครับ
ทั้งหนึ่งปีนะพออยู่หนึ่งปีเสร็จแล้วปุ๊บมันความคิดมันเริ่มตกผลึกว่า
อืม
เอ้จริงๆชีวิตที่ดีที่สุดเนี่ยมันคือชีวิตที่ที่เป็นชีวิตนักบวชเพราะว่าจีวรผ้าชุดสุดท้าย
ค่ะ
ภาษีสุดท้าย
ชุดชุดสุดท้ายมันคือชุดนี้ต้องห่มจีวรแล้วก็ผมทรงสุดท้ายก็คือผมทรงนี้ไงที่เอา
ครับ
อ
ไว้ที่หลวงพ่อท่านสอืนบ่อยๆนะ
ม
ครับ
ค่ะ
เพราะเอ๊ะแล้วทำไมเราต้องไปทำทรงอื่นต้องเป็นชุดอื่นก็มาตั้งใจเอาชุดนี้อย่างเงี้ยนะแล้วแต่ว่าตอนนั้นก็มีความสับสนอยู่หน่อยนึงว่าหลวงพี่ที่ท่านดูอาสาสมัครท่านก็เอออยากให้ไปช่วยดูอาสาสมัครก่อน
อืม
ไปเรียนได้จบแล้วก็ไปดูอาสาสมัครก่อนแต่หลวงพี่ที่ที่ศูนย์ฝึกนี่ก็
<chuckles> อ๋อ
ที่ศูนย์ฝึกอบรม
บอกอยู่ไปเลยบวชไปเลยอะไรเงี้ยนะ
อืม ครับ
ก็ไปถามพระอาจารย์รูปหนึ่งตอนนั้นพระอาจารย์ท่านธรรมะดีนะแล้วก็ให้เราก็ให้ความเคารพศรัทธาท่านถามท่านท่านบอกอืมเป็นบวชเป็นพระนั่นแหละ
ครับ
รวมน้องได้เยอะดีท่านพูดงั้นเป็นพระรวมน้องได้เยอะกว่าพอพูดท่านพูดงั้นปุ๊บเนี่ยรู้สึกวันนั้นในศูนย์กลางกายสว่างเลยนะ
โอ
แล้วมัน้โล่งมากเลยคือจบแล้วไม่ต้องมีใครมาคุยอะไรมากแล้วว่าตกลงจะอยู่หรือไม่อยู่คือมันเหมือนกับว่าโอเคชัดเจนฉันอยู่ต่อแล้ว
อืม อืม
ครับ
ค่ะ
ก็เลยโทรศัพท์หาโยมพ่อบอกโยมพ่อเดี๋ยวพระขอบวชต่อนะไม่สึกละโยมพ่อก็โอ้โหคงจะหงุดหงิดเลยใส่เต็มที่เลยไหนไม่รักษาสัญญาไม่รักษาสัจจะเป็นคนเป็นพระต้องมีสัจจะบอกพ่อเนี่ยเต็มที่ยังแต่ยังไงเราก็เออฟังแล้วเราก็อยู่ต่อนะ
อ๋อ
ด้วยสถานภาพที่เป็นครู
โยมพ่อ ใช่
เออ ก็ต้องสอนน่ะ <laughs>
ต้องสอนนะใช่ใช่ใช่ เออแล้วก็บอกว่าก็อยู่ต่อพออยู่ต่อยังไงเสร็จก็พ่อก็โยมพ่อบอกถ้าอยู่ต่อจะอยู่ต่อตัดพ่อตัดลูกกันไปเลย
อ
ก็ตัดืพ่อตัดลูกท่านก็ว่างั้นแต่เรานึกในใจบอกเฮ้ยเราเรียนธรรมะมาแล้ว
ม
อืม
โยมพ่อโยมแม่เนี่ยยังไงตัดลูกมันไม่ได้หรอกตัดยาก
<laughs>
มันมีแต่ลูกเนี่ยตัดพ่อแม่ได้มีแต่พ่อแม่เนี่ยยากที่จะตัดลูกได้เพราะเราก็ใจเย็นๆนิ่งๆโอเคพอท่านวางหัวเสร็จปุ๊บไปบูชาเจดีย์นะแล้วก็อธิษฐานจิตขอให้ท่านได้เข้าใจได้อนุโมทนาในการบวชของเราเถอะ
ครับ ครับ
อืม
เช้าวันนั้นรู้สึกมันมีภารกิจต้องไปโรงพยาบาลไม่แน่ใจว่าจะพาน้องทำทายาทหรือใครไป ที่โรงพยาบาลกำลังเดินอยู่ที่โรงพยาบาลโยมพ่อโทรมาบอกให้อยู่แล้วอยู่ไปให้อยู่แล้วกลัวไม่สบายใจกลัวเป็นกังวล
อ่ะ ผมไปโอ
โอ้โฮ
เนี่ยอย่างเงี้ยท่านก็บอกเนี่
้
<chuckles>
ยนะเออก็เป็นเป็นเงี้ย
นี่บุญส่งผลจากที่ไปอธิษฐานจิต
เออ
นั่นแหละหลวง
เลยนะครับ
<chuckles>
พี่ก็คิดว่านะที่ว่าต้องอธิษฐานจิตด้วยความเจตนาดีของเรานะ
ครับ
เออก็อย่างนั้นทีนี้พอช่วงนั้นเนี่ยเราก็เริ่มค่อยๆทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้โยมพ่อโยมแม่ และเป็นช่วง
คือจริงๆแล้วโยมพ่ออาจจะแบบมาง้อว่าไม่ตัดแล้วนะลูก
ใช่ใช่
<laughs> ให้อยู่ไปด้วยความสบายใจ
ใช่คือคือท่านท่านต้องการให้เราสบายใจแค่นั้นเองก็อย่างที่บอกไงว่าคือเราเรามั่นใจในธรรมะว่าพ่อแม่ตัดยากลูกอ่ะ
<laughs> ครับ แล้วท่านมีหลวงพี่มีพี่น้องกี่กี่คน
มี มีพี่น้องสองคนมีพี่สาวอีกคนเดียวนี่คือที่ที่นั่นก็คือเป็นลูกชายคนเดียวไง
อ๋อ ครับ
เออแล้วเป็นลูกชายที่แบบว่าเวลาเราทำไม่ดีเราไม่ท่านไม่ค่อยรู้ไงเพราะเราอยู่หอ
อ๋อ
ครับ
เนอะไหมเออแล้วก็จะรู้สึกว่าแล้วเด็กๆตอนอยู่กับท่านน่ะตอนเรียนประถมเนี่ยเรียนเก่งมากได้ที่หนึ่งตลอดเงี้ย
<chuckles> โอ้โ
แล้วเป็น
อ๋อ
ฮ
ลูกแบบว่าดีอ่ะอันนี้นึกออกไหมแต่พอเราไปเรียนหาดใหญ่เราก็มีซนบ้างนะ
ลูกครู <chuckles> อา
มีแอบนู่นแบบนี้บ้างแต่เรารู้ว่าคือเมื่อก่อนมันไม่ได้มือมือถือไง
ค่ะ
โยมพ่อก็จะโยมพ่อโยมแม่จะโทรไปวันสิ้นเดือนอ่าเพราะอะไรเพราะโอนเงินไปให้วันสิ้น
อ๋อ
อ๋อ
เดือนเนี่ยต้องอยู่หอพัก
อ๋
อ๋อ
เออนึกออกไหมรับโทรศัพท์ตลอดแล้วตอนนั้นยี่สิบเก้าวันไปไหนก็ช่าง
อ อ๋อ เอาแล้ว <chuckles>
อะไรอย่างงี้นึกออกไหมแต่เป็นคนที่ค่อนข้างมีสัจจะนะคือ
ครับ
อา
โยมพ่อโยมแม่เนี่ยให้เรียนพิเศษใช่ไหมท่านก็ให้เรียนพิเศษส่งเงินมาให้แต่เป็นคนที่คิดว่าทำไมต้องไปเรียนเนาะ
อืม
คือมันเหนื่อยทั้งวันแล้วอะอยากจะไปเล่นกีฬาอยากไปนู่นไปนี่ไงเอาเงินไปจ่ายค่าเรียนพิเศษอะไปจ่ายแต่ไม่ไปเรียน
อ๋อ
อ้าว
เออไปจ่ายแล้วไม่ไปเรียนนะเนี่ยก็คือเป็นอารมณ์แบบเนี้ยแต่ว่าก็คือท่านก็จะรักแล้วก็เข้าใจลูกนะก็เป็นเป็นห่วงอ่ะจริงๆท่านอยากให้ไปเรียนเพราะเหตุผลนี่คือท่านกลัวว่าถ้าอยู่แล้วอยู่ไม่ตลอด
ครับ
จะไปทำอะไรยังเรียนไม่จบเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋
เนาะ
ครับ
อ
อ่าพออย่างนี้ปุ๊บก็เลยพออยู่ต่อเนี่ยทางวัดก็เลยให้ มีสถาบันให้เรียนก็
เรียน
ครับ
ค่ะ
เรียกว่าสถาบันธรรมชัย
ครับ
อ๋อ
นะตอนนั้นยังชื่อดี
ดี ซี ไอ
ดีอ่าตอนนี้ชื่อ ดี ซี ไอ แต่สมัยโน้นชื่อ ดี ไอ ยู
ดี ไอ ยู
อา
อ่าตอนนั้นชื่อ ดี ไอยู ก็ตอนแรกไม่อยากไปเรียนเลย เพราะว่า
ค่ะ
จะบวชต่อเนี่ยมีความรู้สึกว่า อยากจะปฏิบัติธรรม อยากจะศึกษาธรรมะของพระสัมมาเจ้าทำไมต้องให้เราเรียนอีก
อืม <chuckles>
คือภาพภาพการเรียนมันเหมือนเรียนมหาลัยไง
ค่ะ
อ่าเราไม่รู้ว่าเรียนแบบไหนไงก็ไม่อยากจะเรียนละก็เลยตอนนั้นพระอาจารย์สุภโชคท่านดูแลตอนนั้นอยู่ก็ท่านก็ให้พอดีช่วยท่านทำเรื่องข้อมูลดาวธรรม
ครับ
ท่านก็ไปปรึกษาท่านพระอาจารย์ครับผมไปอยู่วัดสาขาสักสองปีผมก็น่าจะจบแล้วครับแล้วผมค่อยไม่ต้องไปเรียนได้ไหมครับไปเรียนสี่ปีรู้สึกมันนานไม่ค่อยอยากเรียนแล้ว
ค่ะ
ท่านก็บอกว่า ถึงท่านไปอยู่วัดสาขาเนี่ยประวัติของท่านเนี่ยแล้วท่านไปเรียนจบให้จบนะแต่ประวัติตอนท่านเข้าองค์กรเนี่ยมันก็ยังยังเป็นประวัติที่ยังเรียนไม่จบ
อืม
อืม
อ่าแล้วก็ท่านท่านไปเรียนเถอะผมเนี่ย ผมยังอยากเรียน ดี ไอ ยู เนี่ย
ดี ไอ ยู
อ่าก็เลยเออท่านก็ให้แนวคิดแล้วก็โอเคไปเรียน
อืม ค่ะ
ก็เลยคิดว่าไปเรียนแต่พอไปเรียนแล้วเนี่ยรู้สึกดีมากบอกว่าเออเหมือนกับโชคดีที่เราเรามาเรียนเพราะ
ครับ ครับ
อ๋อ
ว่า ชีวิตในการเรียนเนี่ยมันเป็นเหมือนวิชาที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาได้เรียนพระไตรปิฎก
ค่ะ อ้อ
เนี่ยตลอดสี่ปีสี่ปีที่เรียนตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่เนี่ยนั่งสมาธิสวดมนต์ทำกิจวัตรความเป็นพระแล้วก็ศึกษาคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเป็นระบบการศึกษาเรียน
อืม
ครับ
วิชาพระสูตรวิชาพระวินัยเรียนวิชาพระไตรปิฎกอะไรเงี้ยแล้วก็ปีปลายๆก็เรียนวิชาบริหารจัดการเชิงพุทธอะไรต่างๆพวกเนี้ยมันก็คือล้วนเป็นวิชาที่ที่ทำให้เรามีพื้นฐานในการสร้างบารมี
อืม อื
อย่างเงี้ย
ครับ อืม
ม ขนาดเมื่อก่อนยังคิดตัวเองว่าได้เรียนพระพุทธศาสนามาเยอะแล้วเนาะแต่พอ
อืม
ใช่
ยิ่งมาเรียนแล้วรู้สึกยังไงคะ?
มาตกผลึกช่วงนี้เอง
ก็คือก็คือตอนไอตอนยังไม่บวชคือคนเรานะเราคิดว่าเราเป็นชาวพุทธอ่ะมัน
ค่ะ
ครับ
เหมือนกับว่า เราเหมือนเรา มันเหมือนกับอยู่ในน้ำที่เราเรียกว่าเราเป็นชาวพุทธไงแล้วเราคิดว่าเรารู้เรื่องชาวพุทธเยอะรู้เรื่องพุทธศาสนาเยอะแ
อา อา ค่ะ
ครับ
ต่จริงๆคือในความที่เรารู้สึกอย่างนั้นเราไม่รู้อะไรเลยนะ
อะฮะ
เรารู้แค่เราใส่บาตรเรารู้แค่เรารักษาศีล
อืม
ค่ะ
ครับ
ไปวัดอย่างเงี้ยเจอแบบนี้แต่เราไม่เคยเปิดพระไตรปิฎกอ่าน
อะฮะ
เราไม่เคยรู้เลยคำสอนพระเจ้าท่านจริงๆท่านตรัสคำนี้ว่า
อา
บุญบาปจริงๆแล้วมันอะไร
ค่ะ
อะไรเงี้ยแล้วก็คือพุทธองค์ว่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ว่าไงชีวิตของเรานี่จะต้องเจออะไรบ้างทำดีไปสวรรค์ไปสุคติทำไม่ดีมีอบายทุคติวินิบาตนรกต้องมาเจออะไรเงี้
อืม ครับ
อา
ยเออแล้วก็เอาถ้าทำทั้ง ฝึกตัวเองเต็มที่เลยก็มีมรรคผลนิพพานเป็นที่สุดแล้วจะทำยังไงจะถึงมรรคผลนิพพานต้องปฏิบัติมรรคมีองค์แปดอะไรพวกนี้
อืม ค่ะ
คือเราเราไม่เคยรู้ว่า ทั้งทั้งที่เราเป็นชาวพุทธแล้ว
อา อะฮะ
ครับ
เราคิดว่าเรารู้เยอะ
ค่ะ
เนี่ย
อืม
แต่ว่าคือมาไอ้ไออารมณ์เนี่ยมันมันมาอยู่ตรงที่เราตอนตัดสินใจอยู่ยาวแล้ว
<chuckles>
ครับ
อ๋อคำสอนพระเจ้าเนี่ยจริงๆเราไม่ได้ศึกษาเลยเนี่ยเป็นโอกาสในการมาบวชแล้วเราได้ศึกษาไงอย่างเงี้ยแล้วพอขนาดศึกษานะเรายังรู้สึกว่าไอตอนที่ไม่อยากไปเรียน
ค่ะ
ดี ซี ไอ เนี่ยเพราะว่าคือเราไม่รู้ว่าระบบการเรียนเขาเป็นยังไง
ค่ะ
แล้วคือตอนอารมณ์ตอนนั้นคืออารมณ์อยากนั่งสมาธิเพราะ
ครับ
อา
ว่าคือพอนั่งแล้วมันมีความสุขไง นั่งแล้วก็เกิดเหมือนกับว่าใจนิ่งๆอะไรต่างๆเนี่ยนะมันก็มีความสุขมันทำให้เราแบบว่า ไม่อยากจะยุ่งวุ่นวายเรื่องอื่นอ่ะมันอยากจะมีเวลานั่งเยอะๆไงแล้วเราก็รู้สึกว่าทำไมต้องให้เราไปเรียน
ค่ะ อา
อ่าแต่พอไปเรียนเสร็จปุ๊บมันจะเป็นองค์ประกอบที่เหมือนกับว่าปริยัติคู่กับปฏิบัติอ่า
ค่ะ
อืม
มันจะทำให้เหมือนกับว่าอ๋อเข้าใจ เข้าใจในแล้วถ้าเกิดว่าต้องอธิบาย อ่าในภาค ปฏิบัติ
ครับ
ที่มันสอดคล้องกับปริยัติเนี่ยมันจะอธิบายได้
อ
อืม
เข้าใจได้
ืม อื้อ
ครับ
ก็เป็นโชคดี
ฮือ
อาจจะเป็นมองว่าพระอาจารย์บอกว่าเรียนมาปีสองแล้ว อีกสองปีก็จะจบแล้ว
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้ามาเรียนนี่เริ่มใหม่ สตาร์ทใหม่ปีสี่ก็คิดว่าจะเหมือนระบบการเรียน
ใช่ จริงๆหลวงพี่ตั้งใจเรียนมากตอนเรียนรามเนี่ยคือไม่ได้ตั้งใจอะไรหรอกแต่มันสอบได้เยอะไง
ครับ
พอรามเนี่ยเขาจะสอบแล้ววางแผนได้
อ๋อ ค่ะ
อืม
จริงๆอ่ะถ้าไปเรียนคิดว่าปีเดียวจบ
อ
โอ้โ
ื
อ่า
ฮ
ม
ปีเดียวจบแล้วเพราะว่าเก็บได้หลายหน่วยแล้ว
ครับ
อ๋อ
อ่าเก็บได้หลายหน่วยทีนี้คือคิดว่าสามปีน่าจะจบ
อื้อ
อ่าก็
อืม
ฮือ
เลยคิดว่าเสียดายไงนะปีเดียวก็จบแต่อยากออกไปไม่อยากออกไปละ
อ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยื
ม
ครับ
แต่ว่าต้องมาเรียนอีกสี่ปีได้ก็รู้สึก
ก็เลยกล่าวว่าขอพระอาจารย์ให้ไปซุ่มตามสาขาแล้วก็จะไป
อืม
ใช่
เรียน
ใช่ก็บอกอ๋อถ้าอยากได้อยากให้จบปริญญาตรีใช่ไหมเดี๋ยวผมแอบเรียน ปีเดียว
มั่นใจ
เออมั่นใจว่าคือยังไงไม่เกินสองปีคิดว่ายังไงได้ถ้าอยากได้ปริญญาตรีใช่ไหมโอเค
อืม
อา
ไม่เกินสองปีจบไม่ต้องมาเรียนอีกสี่ปีอย่างเงี้ย
อื้อฮือ
แต่หลังจากที่ไปเรียน ดี ไอ ยู หรือ ดี ซี ไอ แล้วเนี่ยก็ได้เยอะเลย
ได้คือได้เยอะมากเพราะว่าคือมันจริงๆการทำพระสัมมาเจ้าเนี่ยวางแพทเทิร์นของความเป็นพระไว้เนี่ยนะ
ได้เยอะ
ครับ
พรรษาหนึ่งถึงพรรษาห้าเขาเรียกว่าพระนวกะจะห้าเต็มไม่ได้ต้องถ้าเรียกให้ถูกคือหนึ่งถึงหย่อนห้า
ครับ
พระนวกะแล้วก็ห้าถึงหย่อนสิบเรียกพระมัชฌิมะสิบ
อืม อืม
อืม
ขึ้นไปเรียกพระเถระ
ครับ
นวกะหนึ่งถึงหย่อนห้าเนี่ยเป็นภูมิของพระใหม่
ครับ
ที่ต้องศึกษาธรรมะพระธรรมเจ้าฝึกตัวเองตลอดศึกษาไม่ต้องสอนใครเนี่ยออกไหมไม่ต้อง
ครับ
อืม
สอนใครเลยมีต้องไปไหนจริงๆต้องมีพระพี่เลี้ยงเพราะว่าจะก้าวซ้ายก้าวขวานี่มันไม่รู้ว่าเฮ้ยก้าวไปแล้วกิเลสมันเพิ่มหรือก้าวไปแล้วกิเลสมันลดเนี่ยออกไหมก้าวไปแล้วมันผิดมันพลาดอะไรยังไงเนี่ยจริงๆอ่ะที่เพื่อวางหลักไว้เนี่ยห้าปีแรกเนี่ยต้องฝึกตัวเอง
สอนตัวเองก่อน ค่ะ อ๋อ
ครับ
ศึกษาธรรมะให้มีฐาน พอเข้าสู่ห้าปีที่สองคือพรรษาห้าถึงหย่อนสิบเนี่ยก็คือต้องมา ฝึกเป็นพระพี่เลี้ยง
ครับ
อันเนี้ยเริ่มเป็นพระพี่เลี้ยงได้ แต่ว่า
อืม
อืม
พระพี่เลี้ยงเนี่ยก็คือต้องมีภูมิธรรมด้วย
ครับ
ค่ะ
นะภูมิธรรมตามหลักสูตรอะภูมิพระพี่เลี้ยงคือนักหลักสูตรนักธรรมโท
ครับ
อ๋อ
อ่าถ้าภูมินวกะนี่คือหลักสูตรนักธรรมตรีคณะสงฆ์ไทยเอามาจัดหลักสูตรนะนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
พอภูมิพระมัชฌิมะก็เป็นหลักสูตรนักธรรมชั้นโท
ครับ
เนี่ยก็เอามาเรียนเริ่มเป็นพระพี่เลี้ยงเริ่มจะพระพองแต่ยังรับลูกศิษย์ไม่ได้
อ้อ
อ่าถ้าเกิดพรรษายังไม่ถึงสิบนะห้ามรับลูกศิษย์มามีเณรอุปถากมีนู่นมีนี่ไม่ได้
อ
อื
เออเพราะว่า
ืม
ม
ไงเพราะว่ายังไม่เป็นภูมิของพระอาจารย์ที่จะคอยอบรมขัดเกลาลูกศิษย์เรา
ครับ
นึกออกไหมอย่างเงี้ยมันเป็น
อืม
อืม
ภูมิพระพี่เลี้ยงแล้วคืออินทรีย์มันยังไม่ได้ไง
โอ
ค่ะ
้
อ่าพอพรรษาสิบบาทถึงจะเขาเรียกว่าเถระภูมิและอ่า
เถระ
อ๋อ
พรรษาได้นะแต่ว่าภูมิธรรมต้องมีด้วยจริงๆแม้ปัจจุบันเนี่ยพรรษาสิบเจ็ดแต่พระอาจารย์ยังขาดอยู่ข้อหนึ่งยังไม่เป็นพระเถระโดยสมบูรณ์
เออ
คือมันมีข้อหนึ่งต้องบรรลุฌานเหาะได้
โอ
อ๋
เนอะ
้
อ
คือสิบปี
ตอนที่ศึกษาอยู่เนี่ยครับ
ใช่แต่ตอนนี้คือสิบเจ็ดปีแล้วนี่ยังรู้สึกว่าตัวเองยังพร่องไง พอสิบเจ็ดปีเนี่ยคือถ้าจริงๆเถระภูมินะจะรับลูกศิษย์ได้จะดูแลหมู่นะเอาเริ่มมีหมู่เธอต้องอบรมให้เขาสามารถปฏิบัติธรรมจนบรรลุฌานได้
อะฮะ อื
อ
เนี่ย
ืม
ม
ให้คำแนะนำบรรลุถ้าให้คำแนะนำได้เบื้องต้นนี้นะก็ถือว่ายังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่
ครับ
แนะนำการปฏิบัติธรรมเบื้องต้นได้ได้แต่ว่า ตัวเองอ่ะบรรลุฌานยัง อย่างน้อยจะบรรลุฌานนะ
อืม
บรรลุฌานเหาะได้นะ
อ
โอ้
โลกียฌานอ่ะเนี่ยต้องเอาให้ได้ไงถึงจะเต็มที่ว่าเป็นเถระภูมิมันมี
ืม อื้อฮือ ค่ะ
สาธุ
ภูมิของพระเถระอยู่นี่ยังรู้สึกว่าสิบเจ็ดปีแล้วยังเหาะไม่ได้เลย
โอ้อีกสามปีก็จะเป็นพระมหาเถระแล้ว
อีกสามปีก็เนี่ยก็คือพิจารณาไปก็รู้สึกว่าเออจริงๆอ่ะมันต้องนิ่งเติมเรื่องของการปฏิบัติทำให้มากเข้ามากเข้า
ค่ะ
ครับ สาธุ เอาละครับ คุณผู้ชมครับ สิ่งที่พระอาจารย์ได้ทิ้งท้ายไว้ในเรื่องของการร่ำเรียนนะครับ ในเรื่องของพระพุทธศาสนา นะครับหรือว่าการหลักธรรมต่างๆนะครับของชาวพุทธที่ควรจะรู้พอท่านร่ำเรียนแล้วนะครับถึงได้มีแนวคิดและหลักการในการที่จะมาเทศสอนนะครับท่านได้เป็นผู้ช่วยคุณครูไม่ใหญ่นะครับเทศสอนถึงขนาดไหนถึงญาติโยมที่อยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับขออยากรู้จักเรื่องราวแล้วก็เป็น
ค่ะ
อยากจะรู้ถึงประวัติหรือว่าสิ่งที่ท่านมีแนวคิดอย่างไรนะครับถึงให้มาในรายการในวันนี้ด้วยนะครับแล้วก็ในช่วงของการที่ท่านได้ไปเผยแผ่ธรรมนะครับที่จังหวัดชัยนาทนั้นมีกิจกรรมอะไรอย่างไรบ้างนะครับติดตามกันในช่วงหน้าครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
แล้วแต่ใจ ของเรา